หลอกลวงออนไลน์ เกมอันตรายที่กำลังกลืนเกาหลีใต้และกัมพูชา คุณคงไม่คิดว่าการสมัครงานผ่านออนไลน์หรือลงทุนในคริปโตอาจเป็นเกมหลอกลวงที่จับคุณไว้เป็นเช่นขั้นหนึ่งในเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ แต่นี่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ในคดีล่าสุดชาวเกาหลีใต้ 64 คนกลับมาถึงประเทศได้อย่างปลอดภัยหลังถูกควบคุมตัวในกัมพูชาเกี่ยวข้องกับขบวนการหลอกลวงออนไลน์และอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ บางคนอาจเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกมาทำงานโดยไม่สมัครใจ ในขณะที่บางคนอาจเข้าร่วมโดยสมัครใจเพื่อค่าตอบแทนสูง แล้วคุณคิดว่าการแยกแยะระหว่างเหยื่อและผู้กระทำความผิดในคดีอย่างนี้น่าจะง่ายหรือยาก ทางการเกาหลีใต้ได้ส่งเครื่องบินเช่าเหมาลำไปรับพลเมือง 64 คนกลับมาถึงสนามบินนานาชาติอินชอนในเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากที่รัฐบาลเกาหลีใต้ส่งทีมเจ้าหน้าที่พิเศษไปหารือกับรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวกับคดีหลอกลวงออนไลน์และศูนย์หลอกสมัครงานปลอม ซึ่งมีการล่อลวงและกักขังชาวเกาหลีใต้จำนวนมาก คดีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปราบปรามเครือข่าย แก๊งหลอกลงทุนคริปโต PIGBUTCHERING Scam รูปแบบอาชญากรรมไซเบอร์ที่คนร้ายสร้างความไว้วางใจกับเหยื่อผ่านโซเชียลมีเดียก่อนหลอกให้ลงทุนในแพลตฟอร์มปลอมและยักยอกเงินไปนี่คือ สิ่งที่น่ากังวล อุตสาหกรรมหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชาเติบโตอย่างรวดเร็วกลายเป็นเครือข่ายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ดึงดูดทั้งแรงงานต่างชาติและคนท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจถูกหลอกไปทำงานโดยสัญญาจ้างปลอมก่อนถูกยึดพาสปอร์ตและบังคับให้ดำเนินการหลอกเหยื่อออนไลน์เช่นหลอกลงทุนคริปโตคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติและเว็บพนันออนไลน์เถื่อนแต่นี่คือคำถามที่น่าสนใจ กัมพูชาจะสามารถปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมอย่างนี้ได้อย่างสิ้นเชิงหรือไม่ นายวีซองลักที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของเกาหลีใต้เคยเผยว่าผู้ถูกควบคุมตัวมีทั้งผู้ที่ร่วมมือกับขบวนการและผู้ที่ถูกบังคับให้ทำงานภายใต้การข่มขู่หรือใช้ความรุนแรงมีชาวเกาหลีใต้ราว 1,000 คนจากจำนวนรวมกว่า 200,000 คน ที่ทำงานอยู่ในเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชา โดยส่วนหนึ่งถูกบังคับให้ทำงานด้วยการขู่ทำร้ายหรือกักขัง ในขณะที่นายทัศน์โซคักโฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาระบุว่าการส่งตัวผู้ต้องกลับประเทศครั้งนี้เป็นผลมาจากความร่วมมือที่ดีระหว่างกัมพูชาและเกาหลีใต้ในการปราบปรามขบวนการหลอกละวงออนไลน์แต่นี่คือประเด็นสำคัญ การร่วมมือระหว่างประเทศจะเพียงพอในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมไซเบอร์ชี้ว่าอุตสาหกรรมหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชาเติบโตอย่างรวดเร็วกลายเป็นเครือข่ายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ที่มีทั้งแรงงานต่างชาติและคนท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติจึงไม่ใช่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นปัญหาของโลกที่ต้องการความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างแน่นอน และนี่คือคำถามสุดท้าย คุณจะปกป้องตัวเองจากเกมหลอกลวงออนไลน์อย่างไร